ครับสวัสดีครับแฟนคลับผมทนายวีรยุทธครับแฟนคลับสามารถดูช่องทนายวีรยุทธเนี่ยย้อนหลังได้ใน YouTube Facebook และก็ TikTok นะครับ วันนี้ทนายจะมาตอบคำถามแฟนคลับจากเรื่องจริงที่มีถามกันมานะครับก็คืออะไรก็คือเรื่องของการตั้งผู้จัดการมรดกการแบ่งมรดกกรณีมรดกเป็นชื่อรุ่นปู่รุ่นย่านะครับแล้วก็มีลูกเสียชีวิตหลายคนนะฮะสมมุติว่า ปู่ย่าเป็นเจ้าของที่ดินแปลงหนึ่งร่วมกัน นะฮะหรืออาจจะปู่เป็นเจ้าของ1แปลงย่าเป็นเจ้าของอีก1แปลงนะฮะ ปัจจุบันปู่ย่าเสียชีวิตปู่ย่ามีลูก4คนลูกคนแรกกับคนที่2เสียชีวิตลูกคนแรกกับคนที่2มีหลานนะฮะคำถามก็คือว่ามรดก จะต้องมีการแบ่งอย่างไรนะครับเราไล่สายก่อนนะครับว่า ถ้าเราขอตั้งผู้จัดการมรดกในส่วนของปู่และย่านะครับปู่และย่าเนี่ยก็จะต้องมีการตั้งผู้จัดการมรดกในรายบุคคล นะฮะหมายความว่าแยกเป็นรายคดีนะครับ เราจะให้ เป็นผู้จัดการมรดกของย่าก็เป็น1คดีเราจะให้ในกอไก่เป็นผู้จัดการมรดกของปู่ก็เป็นอีก1คดีนะครับอันนี้คือแฟนคลับถามมาว่าทำไมไม่รวมกันนะฮะ ควรจะตั้งแยกกันนะครับ เพื่อความง่ายในการ พิจารณามรดกของแต่ละบุคคลนะครับ แล้วสมมุติว่าเราเนี่ยเป็นหลานของปู่ย่านะครับ เรามีสิทธิ์เท่ากับรุ่นลูกไหมนะครับรุ่นลูกก็คือเป็นรุ่นลูกของปู่ย่าอย่างเงี้ยเราเป็นหลานของปู่ย่า คำตอบต้องดูอย่างนี้ครับว่า ตัวลูกของปู่ย่าเนี่ยนะฮะ เขายังมีชีวิตอยู่ไหม ถ้าเขาเสียชีวิตแน่นอนนะฮะคนที่เสียชีวิตนะฮะก็จะได้ มรดกเนี่ยตกทอดไปยังรุ่นหลานภาษากฎหมายเรียกว่าการรับมรดกแทนที่ฉะนั้นหลานจะรับมรดกแทนที่คือใช้สิทธิ์เช่นเดียวกับลูกของ ปู่และย่านะครับ ฉะนั้นหมดส่วนแบ่งในชั้นบุตรชั้นผู้สืบสันดานเนี่ยนะฮะก็จะได้รับเท่ากันนะฮะก็จะรับเท่ากันนะครับกฎหมายก็ให้เท่ากันนะฮะ อันนี้เราดูแบบง่ายๆก่อนนะฮะส่วนการตั้งผู้จัดการมรดกเนี่ยนะฮะกรณีเคสแบบนี้เนี่ยนะฮะส่วนมากจะมีปัญหานะครับถ้าไม่รีบตั้งตอนนี้เนี่ยนะฮะก็จะมีปัญหาเรื่องของการให้ความยินยอมในการตั้งผู้จัดการมรดกเพราะอะไรครับเพราะทายาทบางคนติดต่อไม่ได้นะครับบางคนติดต่อได้ บางคนติดต่อได้แต่ไม่เซ็นยินยอมนะฮะเนื่องจาก เคสจริงที่เคยเจอคือยังอาศัยยังใช้ประโยชน์ยังได้ดอกเบี้ยค่าเช่าจากทรัพย์มรดก อันนี้เป็นปัญหาหลักอีกปัญหาหนึ่งคือ คนที่ไม่เซ็นยินยอมเนี่ยอาจจะบอกว่าตนเองเนี่ยไม่รู้ว่าจำนวนทรัพย์มรดกมีเท่าไหร่และเมื่อมีการเซ็นยินยอมให้คนอื่นเป็นผู้จัดการมรดกเนี่ย ตนเองเนี่ยนะก็ไม่แน่ใจว่าจะได้รับมรดกหรือไม่ซึ่งไม่ผิดไม่แปลกอยู่ที่ความเข้าใจนะครับเราในฐานะทายาทเป็นเครือญาติกันอย่าเพิ่งทะเลาะกันครับ คุยกับเขาคุยกับหลานคุยกับลูกคุยกับคนที่เขาไม่เห็นด้วยถึงแม้เขาจะไม่เคยเลี้ยงดูผู้ตายเขาจะไปอยู่ที่อื่นต่างจังหวัดนะฮะทนายแนะนำว่าคุยกันก่อนนะครับคุยกันก่อนนะฮะอย่าให้ถึงขั้นศาลนะฮะ ตกลงกันให้เรียบร้อยอาจจะทำสัญญาแบ่งมรดกก่อนที่จะอะไรฮะไปที่ศาลนะครับ กรณีตั้งผู้จัดการมรดกมี2กรณีกรณีตั้งแบบไม่มีผู้คัดค้านก็คือทายาทยินยอมทั้งหมดกับกรณีตั้งแบบมีผู้คัดค้านก็คือมาสู้กันว่าใครจะเป็นผู้จัดการมรดกนะหรือจะตั้งผู้จัดการมรดกร่วมนะการตั้งหรือแย่งชิงกันเนี่ยนะก็มีผลต่อการดูแลทรัพย์มรดก นะฮะอันนี้ก็เอาเบื้องต้นก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะไปเรื่องอื่นนะครับ สนใจนะครับแฟนคลับท่านใดสนใจปรึกษาว่าจ้างทนายวีรยุทธเกี่ยวกับการขอตั้งผู้จัดการมรดกออนไลน์ได้แล้ววันนี้ทั่วประเทศไทยนะก็จะมีการมัดจำส่งเอกสารให้ดูทางไลน์นะครับแล้วก็จะมีการ ซ้อมการเข้าระบบออนไลน์ว่าทำยังไงบ้างนะครับแล้วก็การพูดการเตรียมตัวนะครับอย่างเงี้ยนะฮะได้นะทั่วประเทศไทยนะครับสามารถทำได้นะฮะก็ฝากกันเอาไว้นะครับแฟนคลับท่านใดชอบคลิปวิดีโอนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามแล้วก็ กดถูกใจด้วยนะครับสวัสดีครับ